หลายคนอาจคุ้นตากับภาพลักษณ์ของดาราสาวในจอ ที่มักจะดูตัวเล็ก บอบบาง และน่าทะนุถนอม จนทำให้แฟนๆ เข้าใจไปว่า ตัวจริงต้องสูงไม่มากอย่างแน่นอน ล่าสุดโซเชียลถึงกับอึ้ง เมื่อ ห้า ดาราสาวชื่อดังออกมาเฉลยส่วนสูงและน้ำหนักจริงๆ ให้เห็นกันชัดๆ โดยคลิปนี้ถูกเผยแพร่โดย มายด์ ณภศศิ ที่รวมตัวกับเพื่อนๆ ดาราสาว ได้แก่ แต้ว ณฐพร ยิหวา ปรียากานต์ มะนาว ศรศิลป์ และเม นิศาชล พร้อมเขียนแคปชั่นชวนอมยิ้มว่า เมื่อมีคนบอกว่าพวกเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ จากนั้นก็มีการเฉลยตัวเลขจริงแบบไม่กัก เริ่มจาก มายด์ ณภศศิ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม ยิหวา ปรียากานต์ สูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบเจ็ด กิโลกรัม มะนาว ศรศิลป์ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม แต้ว ณฐพร สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบหก กิโลกรัม และเม นิศาชล สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม เมื่อเห็นตัวเลขจริงแล้ว แฟนๆ ต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น หลายคนยอมรับว่าเข้าใจผิดมาตลอด เพราะคิดว่าดาราสาวเหล่านี้ตัวเล็กกว่าความเป็นจริง บางคนถึงกับบอกว่าส่วนสูงของแต่ละคนสูงกว่าตัวเองเสียอีก สรุปชัดๆ งานนี้ไม่ใช่ผู้หญิงตัวเล็กอย่างที่คิด แต่เป็นผู้หญิงหุ่นดี สูงโปร่ง สมส่วน และดูแลตัวเองมาอย่างดี จนภาพในจอทำให้หลายคนเผลอเข้าใจผิดไปโดยไม่รู้ตัว